คำถามถัดมาครับ ถ้าหมาแมวเป็นสัตว์นรก บ้านที่เลี้ยงหมาแมวเป็นขุมนรกหรือไม่เจ้าคะ สาธุ
เราต้องเข้าใจคำว่าภาษาก่อนคำว่าสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยสัตว์เนี่ยสัตว์ตัวนี้แปลว่าข้อง สัตวะในภาษา บาลีแปลว่าข้องอ่ามีแต่พระอริยเจ้าทั้งไม่ใช่สัตว์สามสิบเอ็ดภพถึงเรียกว่าสัตว์โลกทั้งหลายได้แต่สัตว์เดรัจฉานต้องเข้าเข้าว่าสัตว์เดรัจฉานด้วยเดรัจฉานนี่แปลว่าขวางเอามารวมใส่เป็นสัตว์เดรัจฉานแปลว่าข้องแล้วขวางด้วยแต่ทีนี้คำว่านรกสี่เนี่ยสัตว์นรกเนี่ยก็หมายถึงสัตว์เดรัจฉานทุกชนิดอ่าแล้วก็อสุรกายแล้วก็เปรตแล้วก็เวจีนรกเนี่ยนรกสี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้น คนที่เลี้ยงเป็นสัตว์ที่คนรวยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะเป็นคนที่ทำบุญแบบหนึ่งคือโกงเขามาทานอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยอยู่สบายหน่อยเนาะเออประมาณเนี้ยมันต้องมีเหตุสิแต่ว่าพวกนี้มันเป็นอจินไตยเนาะเราไม่สามารถที่จะไปตีความว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้แต่เป็นกรรมแน่นอนเป็นสัตว์นรกแน่นอนเพราะฉะนั้นคำว่าสัตว์นรกเนี่ยคือสัตว์เดรัจฉานเนี่ย สัตว์ทุกชนิดไม่ว่าปลาไม่ว่าปูไม่ว่าอะไรเห็นไหม ทุกอย่างเรียกว่าเป็นสัตว์นรกคือว่ามีกรรมตัวหนึ่งเนาะ